Call of Duty Modern Warfare 3, product not yet rated.
โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hacker Game Review yeah วันนี้จะมารีวิวเกมMinecraft กันครับ เป็น part แรกเลยMinecraft เวอร์ชัน 1.8.1 นะครับ โอเค เริ่มกันเลย ขั้นแรกต้องหาไม้ก่อนนะครับ หาไว้เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากเลย ผมจะเอาสัก2ต้นนะ โอเค จะได้สัก10อันนะ โอเค ต่อไปก็ไปหาพื้นที่เอ้ยไก่ ไก่ ไก่จ้า โอ้มานะครับผมลงบอดไว้นะ ไก่yeah bitch that's right นะครับ ก็จะได้เนื้อไก่มา เอ้ย อะไรวะ หมาอีกแล้ว สีชมพูนะมึง ไก่ นะครับ จะฆ่าไก่นะครับ ตอนนี้ไก่เยอะหน่อย โอ้ย จะหนีไปไหนไอ้ไก่ เสร็จค่ะไก่อีกแล้ว ไก่ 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 ไก่จะไปไหน ไก่จะไปไหน จะไปไหน โอเค ไก่ I want you เฮ้ย เฮ้ย จะหนีไปไหนวะ โอเค นะครับ นู่นก็ไก่นะ อุ้ยหมู หมูจ๋า ให้ข้าซะดีๆ ไอ้หมู จะวิ่งไปไหนเนี่ย วิ่งวน เริ่มชักเหนื่อยแล้วนะ ตรงนี้ วิ่งแล้วฟันนะครับจะติดคีตัน ทำให้มันเด้งไกลกว่าเดิม ตีสองครั้งก็ตายแล้วใช่ไหมวะเอา เฮ้ย ไปไหน แค่นี้พอละ กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย จับไก่เพื่อน แหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำมีแหล่งน้ำก็ต้องมี ปลา นะ เดินไปเรื่อยๆ คนที่สร้างบ้านกัน เย้ ว้าว โอ้ย ไปหาคนที่สอง โอ้ย เอาตรงนี้ล่ะ ถมดินสักหน่อย เย้ เอาตัวครอบออกมาก่อนนะ เย้ โอ้เย้เป็นปากนะครับแปลว่าตัวทำงานนะครับ โอเคครับพวกนี้มานะ เอาบ้านอยู่ข้างนี้แหละถูกละ เราต้องหินเนี่ยถ้าหินคาร์บอนสโตนเราสามารถเอามา อัปเกรดได้นะครับจาก เนี่ยที่ขุดไม้ก็กลายเป็นที่ขุดหินได้นะ ง่ายยิ่งขึ้น โอเคกดไปเรื่อยนะ ก็เอาสติ๊กออกมา ทำที่ขุด หินกากนะครับอันนี้ด้วย ขวานไม้แล้วก็ โอ้ย เย่บีชี พัก Oh yeah, bitch. Fuck. ตอนนี้ต้องหาฐานนะ ของทำเตาเผานะครับ ทำแบบนี้ Yeah. สมุนโคบะ เฮ้ย โอเค ไปงี้ <laughs> ตัวมาสักสองอัน อ๋อพอดี โอเคต่อ ไปหาฐานกันเลยนะ ฐานอยู่ไหนกัน yeah ที่หาฐานแบบง่ายๆแบบล็อกๆเลยนะครับ เอาไม้แบบนี้มา ไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูปนะ เอามาให้หมดเลย Yeah เอา What the hell is that? เก็บ โอ้ shit. โอเค yeah bitch. ต้อง1 3 4 5งั้นก็ทำเป็นฐานไปนะครับ โอเค มาขุดกันต่อนะ Yeah, nice. Oh shit. โอ้ ก็ได้5อันนะ อุ้ย <laughs> ต่อไปเอาพวกกากนี่มานะ เผาไก่นะครับ <coughs> พวกไก่มันกากนะครับต้องเผาให้สิ้นซาก แย่ ช่างยอดมากเลยจอร์ด เฮ้ยจะมืดละหาขนแกะกัน โอ้ no ขนแกะขนแกะอยู่ไหน no ยังไม่ได้ขนแกะเลย no เฮ้ย เอาขนแกะโอ้ยนึกว่าแกะไอสัตว์เลย ตัวขาวเหมือนกันนะครับ ออกไฟกันหลงนะ ไปทางไหนเนี่ย โอ้แกะ แกะ แกะอย่าไปไหนแกะแกะอย่าไปไหน no no แกะอย่าไปไหนนะแกะ แกะเจ้าอย่าตายนะอ้าวแกะต้องตายสิได้มาหนึ่งอันละ อีกสองตัวนะครับNo No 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 ขออนุญาตเสกนะครับ นิดนึงนะ ว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับ โอเคได้ไก่มาแล้ว เราจะปิดหมดไปนะ โอเคได้ที่นอนมานะครับ โอเคครับจบใน part แรกของเรานะครับ โอเคครับสวัสดีครับ